สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อคุณน่ารักยังไงในสายตาเขา คุณน่ารักยังไงในสายตาเขา Chariot คุณเป็นคนที่ มีความพยายาม มีความอดทน เป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ สู้ชีวิต <laughs> เอ่อ คุณมีความแตกต่างกับเขา มีความแตกต่างกับเขาอย่างสิ้นเชิง แตกต่างมากๆ แต่มันเป็นอะไรที่ประทับใจเขานะ ความแตกต่างระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันทำให้เขารู้สึกชอบคุณ รู้สึกประทับใจในตัวคุณ เขาอาจจะเห็นมุมมองใหม่ๆ ที่เขาไม่เคยเห็นจากคุณก็ได้ เป็นคนที่ คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ อืม เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ไม่ ไม่ย่อท้อต่อโชคชะตาหรือฟ้าลิขิตอะไรแบบเนี้ย ค่อนข้างสู้ชีวิตเนาะ <laughs> แล้วเขาก็ยังรู้สึกอีกว่า เอิ่ม คุณเนี่ยเป็น เดสตินี ของเขาอะ เป็น เป็นโชคชะตา เป็นพรหมลิขิตของเขา ที่ได้มาเจอกัน ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างระมัดระวังตัว ระมัดระวังตัวนะคะ ไม่ ไม่ได้ไว้ใจใครง่ายๆหรอก แต่เขากลับมองว่าเป็นข้อดีนะ ซึ่ง เออ มันก็เป็นข้อดีจริงๆนั่นแหละนะคะ คนเราก็ไม่ควรจะไว้ใจคนอื่นแบบมากไป ก็ควรจะมีการระมัดระวังตัวบ้าง ถึงคุณจะค่อนข้างที่จะเกินเบอร์ไปนิดนึง <laughs> คือระมัดระวังตัวจนค่อนข้างจะกลายเป็นระแวงด้วยซ้ำคุณอะ อืม แต่เรื่องนี้เขา เขามองว่าน่ารักนะ เขามองเป็นข้อดีของคุณนะอืม คุณมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะ มีความเป็นคนที่ เอ่อ กล้าลุย เป็น เป็นแนวแบบนักสู้ เป็นแนวคนที่ กล้าเสี่ยงกล้าท้าทาย ถึงแม้จะมีความระแวดระวัง ระมัดระวังตัว แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนขี้กลัว ขี้ขลาดอะไรเลย คุณไม่ได้ขี้ขลาด คุณไม่ได้ขี้กลัว คุณเป็นคนกล้าหาญด้วยซ้ำ เป็นคนกล้าหาญ เป็นคนร่าเริง เป็นคนแบบ มีความสุขกับเรื่องราวเล็กๆน้อยๆได้อะ เรื่องราวเล็กๆน้อยๆเช่น เอ่อ สมมุติคุณ คุณได้ดื่มกาแฟสักแก้วหนึ่ง กาแฟแก้วโปรด มันก็ทำให้คุณอารมณ์ดีได้ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่านั่งนั่งอยู่ นั่งชิลๆ นั่งโง่ๆริมทะเลอะไรเฉยๆ อย่างเงี้ย ก็แบบคุณก็มีความสุขแล้ว คือไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องยิ่งใหญ่อะไรมากมายอ่ะ คุณสามารถมีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆได้ แล้วก็สามารถมีความสุขได้แบบด้วยตัวเอง อืม แล้วคุณก็เป็นคนที่น่าสนใจคนหนึ่ง เป็นคนที่กล้าท้าทาย เป็นคนสู้คนนะคะ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ กล้าเสี่ยง กล้าลุยด้วย บางครั้งก็กล้าแบบ แบบเขา เขาก็งงเหมือนกันว่า เฮ้ย ทำไมกล้าอะไรขนาดนั้น อะไรแบบเนี้ย ทั้งๆที่ปกติเป็นคนระมัดระวังตัว แต่บทคุณจะกล้า คุณก็กล้าขึ้นมาเฉยๆ แบบความคิดของคุณนะบางทีเขาก็นึกไม่ถึงว่า เออ คุณจะคิดแบบนี้ คุณจะตัดสินใจแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย เป็นเหมือนคนที่ดูไม่ค่อยมีแบบแผน <laughs> อืม คุณเป็นคนมีความอบอุ่นอ่อนโยนอยู่ในตัวนะ ถึงจะเป็นสายลุย เป็นคน เอ่อ กล้าเสี่ยง กล้าท้าทาย เป็นแนว adventure อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณมีความอบอุ่น มีความอ่อนโยนอยู่ในตัวด้วย เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่น รับฟังปัญหาของคนอื่นได้ แล้วก็เป็นผู้ฟังที่ดี แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าเขาสามารถจะปรึกษา คนอื่นๆสามารถจะปรึกษาคุณได้ ต่อให้คุณไม่ ไม่สามารถช่วยอะไรได้เนี่ย คุณก็เป็นผู้ฟังที่ดีได้ เหมือนให้คนอื่นได้ระบายความทุกข์อะไรอย่างเงี้ย คุณมีความอบอุ่นแบบนั้น มีความอ่อนโยนอยู่ในตัว มีความเข้าอกเข้าใจคนอื่น เห็นอกเห็นใจคนอื่น ดูเป็นคนใจดีคนหนึ่งนะ ข้างนอกอาจจะดูแบบไม่ได้ใจดีมาก แต่ถ้าได้รู้จัก ได้คบหา ได้รู้จักตัวตนจริงๆของคุณน่ะ ก็จะรู้ว่าคุณเป็นคนใจดี คุณเป็นคนที่ มีเสน่ห์แบบ แบบแปลกๆ <laughs> มีเสน่ห์แบบลึกลับชวนค้นหา เป็นคนที่เข้าใจอารมณ์ยาก เอ่อ คุณอาจจะอารมณ์แบบแปรปรวนน้ำขึ้นน้ำลงอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ แต่ว่า เขาก็มองว่าเป็นเสน่ห์ของคุณอย่างหนึ่งอะ เขามองว่า คือคุณอารมณ์คล้ายๆแบบ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ คุณจะมีอารมณ์ความเป็นแบบ อาร์ตอาร์ต เป็นตัวแม่ เป็นแบบ อารมณ์ อารมณ์แปรปรวนเหมือนผู้หญิงอะ <laughs> ต่อให้คุณเป็นผู้ชายคุณก็มีอารมณ์แปรปรวนแบบนั้นเหมือนกัน เป็นอะไรที่เข้าใจยาก แต่ก็ มีเสน่ห์แบบ แบบน่าค้นหา คุณเป็น partner ที่ดี เป็น partner ที่ดี เป็นเพื่อนที่ดีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะอย่างคุณเนี่ย เขามองว่าสามารถเป็นได้ทั้งคนรัก และก็เป็นได้ทั้งเพื่อนในเวลาเดียวกัน ซึ่งความสัมพันธ์แบบนี้มันค่อนข้าง ค่อนข้างสบายใจ มันสามารถที่จะ enjoy สามารถที่จะไป hang out สามารถที่จะพูดคุยกันได้แบบสบายใจเหมือนเพื่อนคุยกับเพื่อน มากกว่าคนรัก แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็สามารถแปลงเป็นคนรักได้ เปลี่ยนเป็นคนรักได้ แล้วทำให้รู้สึกแบบ ฟิน รู้สึกอบอุ่น รู้สึกมีความสุข รู้สึก วูบวาบหวั่นไหวอะไรอย่างเงี้ย ได้ด้วยในคนคนเดียวกัน อืม คุณเป็นคนที่ พูดเก่งนะ เจรจาเก่ง แล้วก็ ปรับ ปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ ได้ดี เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่น แล้วก็เข้าใจสถานการณ์อะไรต่างๆได้ คือเป็นคนที่แบบกลางๆอะค่ะ ไม่ ไม่ได้สุดไปทางใดทางหนึ่งด้วย แล้วก็ เป็นคนที่ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดี สมมุติว่าสถานการณ์สนุกสนาน คุณก็ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ ก็สนุกสนานเฮฮาร่าเริงอะไรได้ พอเข้าสู่โหมดซีเรียส คุณก็ปรับตัวให้เข้าสู่โหมดซีเรียสได้ เข้าสู่โหมดจริงจังได้ อะไรแบบเนี้ย เป็นคนที่ปรับตัวเก่ง เข้าอกเข้าใจคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาคุยกับคุณ ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ เขาหรือแม้แต่คนอื่นๆนะนะ สามารถพูดคุยกับคุณได้ เพราะคุณค่อนข้างที่จะรับฟัง รับฟังคนอื่น แล้วก็พยายามที่จะปรับ ปรับตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆ ปรับโหมดให้เข้ากับ เอ่อ อีเวนต์ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย อืม สมมุติเพื่อนคุณเศร้ามา มาขอคำปรึกษากับคุณ อะไรอย่างเงี้ย คุณมาพูดคุยกับคุณ มาระบายให้คุณฟัง คุณก็ปรับโหมดของคุณให้อยู่ในโทนแบบอบอุ่น ในโทนที่รับฟัง ใน ในโทนที่แบบเห็นอกเห็นใจ เข้าใจคนอื่น อะไรแบบนี้ได้ หรือถ้าเพื่อนคุณมาแบบเฮฮาปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย มาเล่าเรื่องสนุกๆให้คุณฟัง คุณก็เฮฮากับเพื่อน คุณก็ปรับโหมดให้เป็นแบบโหมดเฮฮา แล้วก็แบบ enjoy ไปกับการเมาท์มอยอะไรแบบเนี้ย เออ นี่คือลักษณะที่ ที่คุณเป็นนะคะ แล้วเขามองว่าคุณน่ารัก แบบเนี้ย สิ่งเหล่านี้ที่เป็นคือน่ารักนะคะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ